ทางด้านคุณณัฐพงษ์เองก็มีการพูดถึงประเด็นนี้ด้วยนั่นก็คือเรื่องของการผลักดันร่างกฎหมาย Entertainment Complex เข้าสู่การพิจารณาของสภาซึ่งก่อนหน้านี้มีการไฟเขียวจากที่ประชุมครม.ไปแล้วแล้วก็มีการให้ข่าวจากฝั่งรัฐบาลบอกว่าร่างกฎหมายนี้จะพยายามผลักดันเข้าสภาให้ได้ก่อนที่จะปิดสมัยประชุมสภา นี้เนี่ยนะฮะซึ่งหัวหน้าเท้งเองคุณณัฐพงษ์เองบอกเลยบอกว่าพรรคประชาชนเนี่ยสัปดาห์นี้วันนี้พรุ่งนี้เนี่ยก็เตรียมที่จะเสนอยติด่วนเรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้นจากแผ่นดินไหวในสภาเช่นกันอยากจะให้สภาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ นักข่าวก็เลยถามคุณเท้งฮะกังวลไหมว่ายติของฝ่ายค้านอาจจะถูกเบียดจนไม่ได้เข้าสภาคุณเท้งบอกยังไม่อยากให้เกิดภาพนั้นจากการเจรจาของวิปยังคงเชื่อมั่นว่าทางรัฐบาลน่าจะยอมให้มีการอภิปรายเรื่องแผ่นดินไหวแต่ถ้าเกิดว่าประเด็นร่างกฎหมาย Entertainment Complex มาเบียดฝ่ายค้านจริงๆก็คิดว่าประชาชนก็คงรอฟังอยู่ว่าในสภาจะมีข้อเสนอแนะอะไรที่จะหาทางออกให้กับประชาชนซึ่งมองว่ามีความสำคัญเร่งด่วนมากกว่าเรื่อง Entertainment Complex และเรื่องนี้อาจจะต้องโยนคำถามกลับไปทางฝั่งรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายกรัฐมนตรีว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนใดๆที่จะต้องมีความพยายามในการผลักดันร่างกฎหมายนี้ให้ทันก่อนปิดสมัยประชุมทั้งที่รัฐมนตรีเองก็มีการให้ข่าวว่าผลการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการยังทำไม่เสร็จด้วยซ้ำไม่น่ามีความจำเป็นใดๆที่จะต้องเร่งรัดก่อนที่จะศึกษาความเป็นไปได้นี้ฮะ